ครับ สวัสดีครับ ผมพี่เอครับ ที่ปรึกษาการขายรถบรรทุกอีซูซุอ่างทองครับ วันนี้เราจะมาชวนทุกคนคุยกันเรื่องการบำรุงรักษาเชิงป้องกันครับ วันนี้เราอยากจะเชิญทุกท่านมาทำความรู้จักกับ ปะเก็นฝาครอบวาล์วครับ ปะเก็นฝาครอบวาล์วนั้นเราควรจะเปลี่ยนทุกๆ แปดหมื่น กิโลนะครับ ซึ่งประโยชน์และการทำงานของปะเก็นฝาครอบวาล์วนั้นก็คือทำหน้าที่ป้องกันการรั่วซึมของน้ำมันเครื่องนะครับ และถ้าเกิดว่าเราไม่เปลี่ยนจะเกิดอะไรขึ้นครับ ผลกระทบในการที่เราไม่เปลี่ยนก็คือปะเก็นฝาครอบวาล์วเนี่ยก็จะเกิดการ เสียรูปนะครับ และอาจจะเกิดการรั่วซึมเข้าไปในเครื่องยนต์ได้ หากเกิดการรั่วซึมเข้าไปนะครับ จะทำให้ เกิดผลเสียกับชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ได้ ฉะนั้นจึงอยากให้ทุกคนให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนและเช็คบำรุงปะเก็นฝาครอบวาล์วนะครับ ครับ เชื่อว่าข้อมูลที่ให้ไปในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ แล้วเราพบกันใน อี พี ถัดไป ดูซิว่าจะเป็นอะไรตัวไหนที่พวกเราคุ้นเคยไหมครับ